คอนแทคเลนส์สายตาเอียงซื้อได้ที่ไหน คอนแทคเลนส์สายตาเอียง เราไม่สามารถเดินเข้าไปซื้อที่หน้าร้าน แล้วรับสินค้ากลับบ้านได้เลย เหมือนกับคอนแทคเลนส์ทั่วไปนะคะ แต่ว่าจะเป็นการสั่งกับร้านแว่นตาที่รับสั่งคอนแทคเลนส์สายตาเอียง เวลาที่เราสั่งเราจะต้องแจ้งค่าสายตาว่าสายตาสั้นเท่าไหร่ สายตาเอียงเท่าไหร่ องศาเท่าไหร่ และแจ้งสเปคที่เราต้องการว่าต้องการแบบรายเดือนหรือรายวัน ต้องการแบบสีหรือว่าแบบใส ทางร้านเขาจะเช็คให้เราว่าจะต้องใช้เวลาในการสั่งนานเท่าไหร่ แนะนำให้เผื่อเวลาในการสั่งล่วงหน้าด้วยนะคะ เพราะถ้ามันไม่มีสต็อกในไทย เราจะต้องรอนาน หนึ่งถึงสอง เดือนเลยค่ะ แต่ว่าถ้าใครสนใจอยากได้คอนแทคเลนส์สายตาเอียง สามารถสั่งได้ที่ร้านแว่นตาด็อกเตอร์อายสาขาเทียนดัดนะคะ